ในคลิปนี้นะครับผมจะมาไกด์วิธีการเก็บเลเวลตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวล38นะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับยังไม่เคยกดไลค์หรือว่ากด Subscribe เลยยังไงผมขอรบกวนหน่อยนะครับแล้วก็ในคลิปวันนี้นะครับผมขอสัก30ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อด้วยนะครับเอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย หลังจากที่ทุกคนนะครับสร้างตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเรานะจะมายืนอยู่ที่จุดเกิดตรงนี้นะครับหลังจากนั้นครับเราก็กด quest เพื่อมาคุยกับตัวละครผู้หญิงตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการตั้งชื่อของเรานั่นเองนะครับถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่าจะตั้งอะไรกดรูปลูกเต๋าก็ได้ แล้วก็กดยืนยันได้เลย หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงหน้าปราสาทของ Training Ground นะครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับจนกว่าเราจะทำ quest มาถึงเอนเดอร์สันนะครับเอนเดอร์สันเนี่ยมันก็จะให้เราไปคุยกับตู้เพลงเพื่อฟังเพลงของพอนเทล่านะครับผมก็มีเพลงเยอะแยะมากมายเลย เมื่อเราฟังเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ quest ของเอนเดอร์สันเนี่ยถ้าเราไม่อ่านมันจะไม่ผ่านนะครับอันนี้ให้เรากดคุยข้อ2นะครับเพราะว่าข้อแรกเนี่ยจะเป็นการทวนซ้ำนะพอเรากดคุยข้อ 2 เสร็จแล้วนะครับเอนเดอร์สันเนี่ยก็จะให้โปลิงของเรามานะครับเราก็จะขี่โปลิงออกไปที่หน้า Training Ground ตรงนี้นะครับ quest ก็ไม่มีอะไรมาก เราจะคุยวิธีการเล่นต่างๆนะครับตอนเป็น novice ทั้งการใช้ smite นะครับการใช้ First Aid ต่างๆนะครับแล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆจนถึงเลเวล10 ได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคุณผู้ชม เมื่อเราเสร็จ quest ทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็มี base กับ job อยู่ที่เลเวล10นะครับ quest นะครับมันจะให้เราเลือกคลาสต่างๆ มา มีทั้งหมด 6 คลาสนะครับคุณผู้ชมสามารถกดออนไลน์เลือกได้เลย หรือว่ากด Job Testing เพื่อทดสอบอาชีพในนั้นก่อนได้นะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าเรายังไม่มั่นใจนะ ซึ่งผมนะครับก็เลือกอาชีพ Swordsman มานะครับเมื่อเราเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นการจบไกด์นะครับใน Training Ground แล้วเมื่อเราทำ quest ต่อไปนะครับ NPC นะครับมันจะส่งเราไปที่เมืองพอนเทล่าเพื่อทำ quest เปลี่ยนอาชีพต่อไปนั่นเองครับ quest เปลี่ยนอาชีพของแต่ละอาชีพนะครับมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเล่น Swordsman มา มันก็จะมีทั้งการโจมตีตัวละครนะครับตี monster ตี NPC ต่างๆ แล้วก็มีการบุกน้ำลุยไฟนะครับเยอะแยะมากมายเลย แต่ของนักดาบเนี่ยก็เปลี่ยนง่ายอยู่พอสมควรนะครับผมพอเปลี่ยนมาแล้วนะครับคุณผู้ชมหน้า status ของเราเนี่ยครับมันก็จะถูกรีนะครับรวมถึงแต้ม skill นะครับมันก็จะมีให้เราอัพด้วย ในหน้านี้นะครับการอัพ status ต้องระวังนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเห็นคำว่า recommend ด้านบนไหมครับให้เรากดปิดนะครับเพราะว่าตัวเกมนะครับมันจะอัพให้เราเองถ้าเราไม่กดปิดนะ แนะนำว่าให้เรากดอัพเองแบบ manual จะดีกว่านะครับ พอเราเปลี่ยนอาชีพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พวก quest ต่างๆนะครับก็จะเริ่มเข้าสู่ในโซนของพอนเทล่าแล้วนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ทำ quest มาเรื่อยๆได้เลยนะครับผม quest เนี่ยง่ายมากๆเลย ก็ทำมาเรื่อยๆจนกว่าที่จะเลเวล14 นะครับ พอเราเลเวล14 แล้วนะครับ ก็จะปลดนะครับให้เราซื้อบัตร VIP ครั้งแรกนั่นเอง หากใครสนใจซื้อนะครับก็สามารถซื้อได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็มีแคทนิพพรีเมียมด้วย หลังจากนี้นะครับพวก quest ต่างๆ ก็จะเหมือนเป็นการปลดล็อกระบบออกมานะครับไม่ว่าจะเป็น feature นะครับการเข้ากิลด์การ craft ของเลเวล15นะครับมันจะให้เรา craft อาวุธครั้งแรกนะครับอย่างนักดาบนี่ครับก็ craft ดาบนาแกนมา ก็เราทำ quest มาเรื่อยๆจนถึงเลเวล16นะครับพวก quest adventure หรือว่าพวก quest story นะครับมันจะทำต่อไม่ได้ แต่ว่าตัวเกมนะครับมันก็จะปลดล็อกระบบนะครับ quest diary มา ตรงนี้เราก็ต้องไปวิ่งหลบกล้วยนะครับแล้วก็เมื่อเราเลเวล16นะครับมันก็จะปลดล็อกการเข้ากิลด์ครั้งแรกรวมถึงการสร้างกิลด์ได้ในตอนเลเวล16 นั่นเอง เราจะต้องใช้หิน Imperium นะครับแต่ว่า 150 แมวเลย ก็ถ้าใครอยากสร้างกิลด์นะครับในการเติมครั้งแรกนะครับ30 บาทนะครับเราจะได้แมวมา 150 นะเราไม่ต้องเติมตรงๆไป 150 บาทก็ได้นะครับโอเค เรากลับมาที่ quest หลบกล้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำ quest นี้เราจะเลเวลต่อไม่ได้นะครับ การหลบกล้วยก็ง่ายมากๆเลยครับ เพียงแค่หลบการโจมตีจาก monster ในมินิเกมแค่นั้นเองครับ หลังจากที่ทุกคนหลบกล้วยเสร็จแล้วนะครับเลเวลของเราก็จะ up ก็สามารถทำ quest ต่อไปได้เรื่อยๆ เมื่อทำเสร็จแล้วจนถึงเลเวล 20 นะครับ มาจนถึง quest เลือกหมวกเลือกแว่นอันนี้นะครับ ก็จะทำ quest ต่อไม่ได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่า quest diary นะครับก็จะปลดล็อก quest หนึ่งมานั่นก็คือ quest anthem นะครับ ตรงนี้เราจะต้องสร้างปาร์ตี้ 5 คนเพื่อไปลงนะครับ มันจะมี monster ให้เราตีเยอะมากๆเลย ถ้าเราไปลงคนเดียวนะครับ นานมากๆเลยนะครับ ใน quest นี้นะครับ มันจะให้เราหมุนรูเล็ตนะครับ แล้วก็จะสุ่ม monster ออกมาว่ามีกี่ตัวนะครับ เราก็ช่วยกันตีนะครับ ตีทั้งหมด 3 รอบนะครับผมในการลงอันนี้นะครับ มันจะใช้ตั๋วทั้งหมด 20 ตั๋ว เราลงแค่ครั้งเดียวพอนะครับพอเราทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเลเวลของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเลเวล 21 นะครับเลเวล story นะครับมันก็จะทำได้อีกครั้งหนึ่งตรงนี้เราก็ทำ quest ไปเรื่อยๆ จนกว่าเลเวล 25 นะครับพอเราเลเวล 25 นะครับ quest story เนี่ยมันก็จะทำไม่ได้ quest story มันจะทำได้อีกครั้งหนึ่งตอนเลเวล 31 นะครับดังนั้นนะครับเมื่อเราถึง 25 แล้วนะครับเราจะต้องไปลง quest นะครับทำ quest adventure ใช่ไหมครับตรงนี้เราทำไปเรื่อยๆนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับทำ quest adventure นะครับหรือว่า quest รองเนี่ยไปจนกว่าเลเวล 30 นะครับพอเลเวล 30 นะครับคุณผู้ชมจะสามารถ craft ดาบ craft item ขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็ craft อาวุธมาใช้นะครับเพราะว่าเราจะต้องเอาอาวุธแรงๆนะครับไปฟาร์ม ซึ่งวิธีการ craft นะครับเราต้องไปหาวัตถุดิบมาจากพวก monster นะครับไม่ว่าจะเป็น scorpion หรือว่าโยโย่นะครับก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ไปฟาร์มกับเพื่อนๆได้เลยนะครับแป๊บเดียวก็ drop แล้ว แต่ว่าเราจะต้องซื้อเพชรนะครับจาก store มาเพชรเนี่ยครับเราจะต้องใช้เซนีในการซื้อนั่นเองนะครับก็ไม่ยุ่งยากนะส่วนใครนะครับที่อยากจะ craft ชุดอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็ถ้าหากว่าขี้เกียจไปหาพวกวัตถุดิบมานะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปซื้อจาก NPC มาได้นะจริงๆมันก็รวมถึงอาวุธด้วยนะ แต่ว่าอยากให้ craft อาวุธเพราะว่าพลังโจมตีมันต่างกันนะครับแต่ว่าพวกของสวมใส่นะครับพวกอุปกรณ์พวกชุดเนี่ยครับเราสามารถมาซื้อที่ NPC แต่ละเมืองได้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับเปิด map นะครับแล้วก็กดคำว่า map info นะครับแล้วก็ search ชื่อ Armor Merchant นะครับแล้วก็มาซื้อชุดเกราะที่ร้าน NPC ได้เลยนะครับคุณผู้ชม ก็เอาไปใช้เราจะได้ฟาร์มได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะโอเคครับทุกคนหลังจากที่เรามีพวกข้าวของสวมใส่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ทำ quest adventure นะครับมาจนถึง quest ปลดดันสมุดตรงนี้นะครับเพื่อนๆดูให้ดีนะ quest ปลดดันสมุดนะครับดันเสก memory นะครับคือการเปิดสมุดตรงนี้นะครับเราจะต้องหาปาร์ตี้มานะครับอย่างน้อย 3 คน ในการลงดันสมุดครับก็ถ้าเป็นไปได้นะครับหาให้ครบ 5 นะเราจะได้ลงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ความยากความง่ายนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะคุณผู้ชมมันเป็นดันเนื้อเรื่อง ตัวนี้นะครับก็กดทำ quest ใน dungeon ทำไปเรื่อยๆได้เลยนะแล้วก็ฆ่าบอสจบปั๊บได้สมุดการ์ดครับได้ XP มา easy เลยครับอ้อแล้วก็อย่าลืมไปเปิดไม้บอสไม้ผีนะครับเราจะต้องซื้อไม้เขียวไม้ฟ้าตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อจะได้มาตี mini boss นะครับอยู่ที่ซ้ายของมอลล็อกนั่นเองนะครับก็ตีไปเรื่อยๆให้ครบ5/5นะครับผมก็หาตีมา 5 คนเปิดกันคนละไม้นะครับ หลังจากที่เราลงดันสมุดหรือว่าดัน book เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับมาบอทได้เลย หยุดทำ quest story หยุดทำ quest adventure ณตอนนี้เลยนะครับก็ไปหาบอทนะครับตัวไหนที่เราฆ่าได้ง่ายๆนะครับตัวนั้นนะครับยิ่งดีเลยแต่ว่าพวกอาชีพโจร blacksmith พระเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับจะมีเป็นพวก knight นะครับ hunter wizard ที่แบบฟาร์มสบายนะครับพอเราฟาร์มนะครับมาเรื่อยๆจนถึงเลเวล35นะครับก็ให้เราไปตีบวกมานะครับเห็นไหมครับพอผมตีบวกมานะครับ Magnum Break เนี่ยก็คือ one hit skeleton แบบนี้นะครับฟาร์ม easy สบายจนถึงเลเวล38 ได้เลยนะครับจริงๆการฟาร์มแบบปาร์ตี้5คนเนี่ยมันจะเร็วมากกว่าฟาร์มคนเดียวนะครับเพราะว่ายิ่งมีคนเยอะนะครับมันก็จะมีโบนัสนะแต่ว่าคนในปาร์ตี้ของเรานะครับมันก็จะต้องปิดมอนเร็วเหมือนกับเราด้วย ไม่อย่างนั้นมันก็จะเหมือนเป็นการดูดกันนั่นเองนะครับผมก็เลยเลือกที่จะแบบว่าฟาร์มคนเดียวแบบนี้สบายใจกว่านะครับทุกคนวันแรกนะครับเลเวลมันก็จะตันอยู่ที่เลเวล38นะครับแต่ถ้าหากว่าแต้ม job หรือว่าแต้ม EP นะครับมันเกินเลเวล38 ไปนะครับมันก็จะไม่ได้เพิ่มให้กับเราในวันแรกนะ มันจะไปทบให้กับวันถัดไปนั่นเองนะคุณผู้ชมโอเค คลิปไกด์วันแรกก็ประมาณนี้นะครับส่วนวันที่ 2 วันที่ 3 เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มเติมออกมาให้นะครับซึ่งวันที่2นะครับก็น่าจะเปลี่ยนคลาสกันแล้วก็น่าจะเล่นง่ายกันมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าหากว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ